สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพุธนะคะ วันพุธใช่ไหม วันนี้เป็นวันอีดวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ แม่นวันพุธ ทุกคนเป็นไงบ้าง สบายดีบ่ เช้าๆ นะจ๊ะ หวีผมก่อน <laughs> นานๆ ทีจะหวีผมนะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นคนแบบว่า เป็นคนที่แบบว่าชอบแบบมักผมแบบเซ่อๆ แบบว่า <laughs> แบบว่ายุ่งๆ ยุ่งๆ แหน่จั่งซี้นะ บ่มัก บอกง่ายๆ ก็คือบ่มัก บ่มักหวีผม อุ๊ย อะไร อะไรยังไง <laughs> สมัยแต่ก่อนนี่สิมักดัดผมเด้อพี่น้อง เมื่อก่อนไอชาจะชอบดัดผมจ้ะทุกคน ดัดผมเบิดหัวเลย เพราะว่าดัดผมเราจะได้ไม่ต้องหวีผมไง แต่เฮาสระแล้วเฮาก็ปล่อยเลยแม่นบ่ <laughs> ง่ายดี <laughs> อันมื้อคืนเนาะ ก็เลยแบบว่า เลื่อนไปเบิ่งคอมเมนต์เนาะ ในคลิปอันนั้นน่ะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยเบิ่ง คลิปที่ไอชาเคยลงไปที่ว่าอะไร สะใภ้ปากีสถาน สามีไม่ยอมต่อวีซ่าให้นั่นนะ อันคนที่มาคอมเมนต์ เพิ่นสงสัยเพิ่นเบิ่งคลิปบ่ทันได้จบหั้นนะพี่น้อง อันในคลิปนั้น ไอชาบ่ได้เว้าเรื่องเจ้าของเด้อค่ะ ไอชาไม่ได้พูดเรื่องตัวเองเด้อ เรื่องนั้น อันในหั้นน่ะนะ เว้าถึงอันมาดามปากี สะใภ้ปากีสถาน คนไทยที่อยู่นี่นะจ้า ที่อยู่ไทย เอ้ย ที่อยู่ปากีสถานเนาะ เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ผัวเพิ่นบ่ยอมต่อวีซงวีซ่าให้ บ่ยอมเฮ็ดบัตรอันประชาชนให้ POC น่ะนะ ก็เลยแบบว่ามาเว้าสู่กันฟังว่า ตอนนี้อะที่ปากีสถานน่ะ ตม. มันเคร่ง มันจั่งซั้นจั่งซี้น่ะนะ ก็เลยว่า ย้าน ถ้าเกิดว่า ตม. มันตรวจพ้อ มันตรวจเจอเฮา มันเรียกคืนค่าโอเวอร์สเตย์หมดเลยนะ จั่งซี้นะ ไอชาก็เลยเว้าแม่นบ่ แต่ในคลิปนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องของไอชาจ้า ทุกคนค่ะ ไม่ต้องห่วงเนาะ อันเพิ่นก็มาคอมเมนต์ เพิ่นก็ว่ากลับมาบ้าน กลับมาบ้านเฮา ประมาณนี้นะ กลับมาอยู่บ้านเฮา ก็สิว่าจั่งซี้นะ เพิ่น ความหมายเพิ่น ของไอชานี่ไม่เคยค่ะ วีซ่า หรือว่าอิหยังเนี่ยบ่เคยขาดค่ะ วีซ่าบ่เคยขาด สามีไอชาเพิ่นจัดการเลยเรียบร้อย เพิ่นเบิ่งมื้อพร้อม ฮอดมื้อปุ๊บเพิ่นไปเลย เพิ่นพาไปเลย ไอชาได้ต่อวีซ่าแค่ปีแรกที่ไอชามาอยู่แม่นบ่ ต่อวีซ่าเสร็จ ต่อวีซ่าเสร็จลาวก็ไปเฮ็ดบัตรประชาชนให้เลยค่ะทุกคน ไอ้บังนะ ลาวบ่รอ พาสปอร์ตอิหยังแหน่ ลาวเบิ่งไว้โลดค่ะว่า อันใกล้หมดอายุบ่จั่งซี้ ลาวพาไปโลดค่ะทุกคนค่ะ พาสปอร์ตเราก็ถ้าก่อนหมดอายุเรา 3 เดือน เฮาก็ต้องไปต่อแล้วแม่นบ่ ต้องไปเฮ็ดแม่นบ่ จั่งซี้ แต่ว่าตอนนี้บัตรประชาชนปากี ที่ปากีสถานนะ เราจะมาทำตอนไหนก็ได้ จะมาทำตอนที่มันหมดอายุจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้นะ เพราะตอนนั้นน่ะไปต่อแล้ว เดือนก่อนไปต่อแล้ว พนักงานเขาบ่ต่อให้ เขาบอกว่า มันจะไม่ เอกสารจั่งซี้ บัตรมันสิบ่ซับมิต มันสิบ่เฮ็ดให้เฮาจั่งซี้นะ ก็คือต้องรอให้บัตรมันหมดอายุ จั่งมาเฮ็ดได้ ก็ถามเพิ่นแล้วว่า เออ เราไม่ใช่คนปากีนะ มันจะมีผลกระทบต่อวีซงวีซ่าแล้วเราไหม เขาก็บอกว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง รอให้มันเบิดอายุนะคะ หมดอายุไอชาก็ไปทำค่ะทุกคน ก็ไปต่อ ทาครีม นี่ก็ทาครีมค่ะ อันคอนี่ทาอยู่เด้อ แต่มันหักเหลือง แต่ว่ามันใส่กล้องอันนี้แล้วมันเป็นเอฟเฟกต์ของมันน่ะนะพี่น้อง ก็สิตื่นแหน่จักหน่อยเด้อ หน้าก็คือสิวอกแหน่จักหน่อย คือสิขาวโพดโพจังดูแตก <laughs> ก็เลยว่า เออ เพิ่นก็สิเป็นห่วงหั้นแหละ เพิ่นก็ เออ กลับมาอยู่บ้านเฮา เพิ่นก็สิสงสัย เพิ่นก็สิคิดว่า เออ สามีบ่ดูแล บ่อันนั้น บ่เฮ็ดวีซงวีซ่า บ่ต่อวีซ่าให้เฮาจั่งซี้ อันที่จริงไม่ใช่เรื่องของไอชาเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เว้าถึงเรื่องถึงที่คนไทยเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นมาอยู่นี่โดนแล้ว ผัวเพิ่นบ่ยอมต่อวีซ่าให้ ห่าลางคน หลายคนมีอยู่ มีหลายคนต่างชาติอยู่นี่อยู่เยอะเลย อยู่แบบโอเวอร์สเตย์ เพราะที่ปากีสถาน คือไปไหนก็ไปได้ ไม่ต้องพกพาพาสปอร์ต บ่มีผู้ใดมาทงมาถามว่า มีเวิร์กบ่ มีเวิร์กเพอร์มิตบ่ มีพาสปอร์ตบ่ จั่งซี้นะ เขาบ่ได้มาตรวจ คือบ้านเฮา ตาสัตว์ ย่างไปไหนก็เจอตรวจโลด คือจั่งตอนสมัยแต่เก่า ให้บางไปเมืองไทยใหม่ๆ ก็ไปฮอดก็ย่างไปแหน่ เห็นตำรวจนะ ตำรวจเขาขอตรวจโลดว่า มีวีซ่าบ่ มีพาสปอร์ตบ่ โลดแหล้ว แต่อยู่นี่คือบ่ เขาบ่ตรวจจั่งซี้นะ สามีเขาเจ้าเพิ่นก็เลยอาจสิปล่อยปละละเลยไปละมั้ง ก็คือแบบบ่ต่อ บ่เฮ็ดให้ ห่าลางคนก็แบบ เออ ทักมาถามเนาะ วีซ่าเบิดแล้วก็อยากเฮ็ดบัตรประชาชนปากี เฮ็ดบัตร POC เบิ่ง ไอชาก็แนะนำว่า เออ มันทำไม่ได้ ถ้าเราอยู่แบบโอเวอร์สเตย์ เราไม่มีวีซ่าน่ะ มันก็จะทำไม่ได้ เพราะตอนนี้มันเฮ็ดยาก มันบ่ได้คือสมัยแต่เก่านะ บางคนก็บอกว่ามันทำได้นะ อีกคนนึงเขาทำได้ ทุกวันนี้ทำไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เขาสิขอตรวจเลย โอเค เขาอาจจะทำให้คุณ แต่ว่าออฟฟิศเฮ็ดบัตรประชาชนกับอัน ตม. มันคนละอันกันเด้อ เขาอาจจะเฮ็ดบัตรให้คุณ แต่พอถ้าคุณเดินทางกลับประเทศเขาก็สิบ่ตรวจ จะบ่ ตม. เขาสิบ่ตรวจ ถ้าเกิดว่าเขาตรวจแล้วเขาตรวจพ้อ เขาก็สิเรียกคืนคือกันเบิดล่ะจ้ะ ทุกคนค่ะ เขาก็สิเรียกค่าโอเวอร์สเตย์เหมือนกันนั่นแหละ แม่นบ่ ก็ทางที่ดีที่สุดก็เลยถึงเขาบ่ตรวจ เฮาก็จะทำ ก็ควรทำให้เรียบร้อยเนาะจ้ะทุกคน ถ้าเฮาอยู่นี่โดนก็แนะนำทำบัตรประชาชนน่ะดีแล้ว ทำบัตร POC น่ะดีแล้ว จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลือง จ่าย 5 ปีต่อเทื่อนึง แต่ทุกวันนี้ก็ ตอนนี้ไอชาต่อรอบที่ 3 แล้วก็จะได้ 7 ปีค่ะทุกคนค่ะ ก็ของไอชาตอนนี้ก็จะ 7 ปีทำครั้งหนึ่งจั่งซี้ เสียเงินเฮาก็จะเสียเทื่อเดียวจั่งซี้นะ แต่ถ้าต่อวีซ่าเราก็ต้องไปต่อทุกปีทุกปี มันก็บ่แพงดอก พี่น้องก็บ่คิดค่าต่อวีซ่ามันก็บ่แพงดอกอยู่นี่ เพียงแต่ว่ามันก็เพื่อความสะดวกสบายของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าเฮ็ดบัตรเฮาก็สิสบายแหน่ จะได้บ่ต้องลีลงลีลาแบบว่ายุ่งยาก เดี๋ยวจักหน่อยก็ โอ๊ย ปีต่อปีมาเดี๋ยวก็ต้องไป ตม. ไปต่อ ไปต่อจั่งซี้นะ ขี้คร้าน สะดวกหน่อยก็เอาเลย ถือบัตรดีกว่า <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ มาตอบคอมเมนต์ซื่อๆ เด้อค่ะ ไปแล้ว ขนาดมาตอบคอมเมนต์ซื่อๆ 7 นาที <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ